เลิกงานแล้ว จะพาไปขับรถเล่น โน่นจะขับไปที่ ทะเลมันโลลาบากัน ก็ ไป ใช้เวลาก็ ประมาณ สามสิบนาที ไปถึงทะเลนะ โอเค เราจะไปทะเลกัน ต้องปิดแอลก่อน เพราะว่าลูกสาวเป็นคนขับ เขายังถือ L learner อยู่ ต้องปิดปิดทั้งด้านหน้าด้านหลังนะนี่ ไป ก็เลิกงานแล้วค่ะ เรากำลังเดินทางไปมาลูลาบา แต่การถ่ายวิดีโอครั้งนี้นะ เราเป็นการถ่ายไว้ สองวันในสองบรรยากาศนะ วันแรกนี่ก็เป็นบรรยากาศของการ ที่ไม่มีฝนนะออกจากบ้านประมาณหกโมงครึ่ง ก็ให้ชมบรรยากาศว่าเวลาฝนไม่ตกเนี่ย แถวบ้านก็จะบรรยากาศเป็นแบบนี้นะหกโมงครึ่งนะ อากาศจะประมาณนี้ในฤดู autumn ของควีนสแลนด์ออสเตรเลียค่ะ ก็ดูว่าหกโมงครึ่งเนี่ย กำลังเป็นช่วงพลบค่ำที่กำลังสวยงามเลยทีเดียวค่ะ อมองเห็นวิวทิวทัศน์ข้างทางเนี่ยคือว่า สุดสวยสด สบายตามากอะค่ะ คือไม่ไม่ได้จำเป็นที่ต้อง ใช้แสงไฟอะไรมากมายก็ยังเห็นความสวยงามของสองสองฝั่งเนี่ย ให้เทียบกับบรรยากาศของอีกวันนี้ที่เราถ่ายนะ ในจุดเดิมนะ เราออกจากบ้านเร็วกว่าหนึ่งชั่วโมงนะ ให้ดูว่ามันเป็นฝนมันถูกฝนมันตกมาทั้งทั้งวันทั้งคืนเนี่ย ดูแล้วท้องฟ้าก็ปิดด้วย แล้วก็ออกเร็วกว่า แต่ว่าอากาศมืดครึ้มเลยค่ะ ไม่ไม่ค่อยได้ชมความงามเท่าไหร่ ก็มาแวะซื้อของที่ห้างสรรพ มาถึงมาลูลาบาแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ลงนะ เพราะว่า ฝนตก อีกอย่างมองไม่เห็นอะไรเลยดูดูหาดนั่น ฝนยังลงอยู่เลยตก ปล่อยๆ ก็ทำอะไรไม่ได้แค่ขับรถ แค่พาลูกขับรถแล้วก็ มาวนที่ทะเลแล้วก็วนกลับบ้านแค่นั้นเอง ให้ดูว่าก็เป็นยังไง เห็นไหม ไม่เห็นอะไร ตกทั้งวันวันนี้ ตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวันซืนนะสามสี่วันติดกันแล้ว พรุ่งนี้ก็จะตกอีก จะลากยาวไปถึง เอ่อน่าจะพรุ่งนี้วัน weekend ไม่น่าจะมีฝน ก็ตกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ยาว ช่วงนี้จริงๆเป็น autumn นะ ไม่ใช่ฤดูฝน แต่ว่าอย่างที่บอกนั่นแหละ ตรงไปเลย ที่ออสเตรเลียเนี่ยนะ วันหนึ่งมีสี่ฤดู ไม่ใช่ว่าฤดูฝนมีแต่ฝนนะ ไม่ใช่หนาวมีแต่หนาว สี่ฤดูผสมกันในหนึ่งวัน ต้องตั้งรับให้ได้อะ ฤดูอะไรมันก็มาหมด ทะเลไม่มีคนนั่งเลย แต่รถก็จอดตึมนะ คนอยู่ตามร้านอาหาร รถเนี่ยไม่มีที่จอดเลย เนี่ยค่ะ บรรยากาศมันระบา ฝนลงหนัก คนอยู่ในร้านอาหารในผับนั่น ไม่ติดแล้ว เนี่ยมาถึง Maroochydore แล้ว ฝนก็ยังลงอีกเหมือนเดิม เรามาถึงที่ Cotton Tree แล้ว ก็ผ่าน Maroochydore ก็เข้า Cotton Tree กำลังเดินทางกลับบ้าน มาถึงบ้านแล้วค่ะ นางเก็บไปได้อ่า หนึ่งชั่วโมงสิบสองนาที ใกล้จะครบร้อยชั่วโมงละ เดี๋ยว เราจะ ทำส้มตำวันนี้ อยากกินนึกอยากกินส้มตำมาก จอดรถในโรงเก็บรถนะ ไม่ได้จอดข้างนอก เผื่อว่ากลางคืนแถวบ้านที่อยู่ กลางคืนอ่ะ ชอบมีคน จรจัด เดินเข้ามาบางทีก็มาขูดรถอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ป้องกันไว้ มีโรงเก็บรถก็จอดในโรงเก็บรถดีกว่า โอเค เราไปทำส้มตำกัน ส้มตำ แล้วก็มี ต้มส้มขาหมู เสด็จ เสด็จ เสียวแสบท้องนะเนี่ย ต้องลองท้องด้วยน้อยหน่าก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวได้ ได้เรื่องจนได้ มีไหมใครกินผลไม้ก่อนอาหารนะ ที่ฝรั่งเขากินอาหารกิน กิน dessert ก่อนก่อนอาหารนะคะ เมืองไทยอ่ะ กินของหวานก็หลังอาหาร เราไม่ได้ว่าใครถูกใครผิดนะ แต่เรายึดตามโภชนาการ เราก็ และ happy กินไงก็แล้วแต่ ร่างกายแต่ละคนระบบย่อยไม่เหมือนกัน กินก่อนอาหารก็ดีนะอีน้อยหน่าเนี่ย เพราะว่าอะไร เราเป็นโรคกินอาหารเสร็จเราไม่ค่อยกินน้ำ มันก็แสบคอ พอดี กินต้มยำ แล้วซดน้ำไปด้วย ต้องกินก่อนเพราะว่า ต้องมีอะไรไปรองท้องเพราะว่าเราจะกินของเผ็ดไม่งั้นท้องเราจะแสบ กระเพาะไม่ดี เคยเป็นในกรดไหลย้อน อืม หวานมาก ลูกค้าหอบมาให้เป็นลังเบ้อเร่อเลยอะ เราเก็บไว้กินคนเดียวไม่ได้ ไม่งั้นเราจะไอเยอะเลย เราต้องแบ่งมาให้คนอื่นช่วยไอ แบ่งไปแล้ว แบ่งไปให้ตั้งสี่คน คนไทยด้วยกันนี่แหละ ลูกค้าเขาให้มา ให้ทุกปี ปีหนึ่งเป็นสิบรอบ พูดตรงนะ มาอยู่ออสเตรเลีย เคยซื้อน้อยหน่ากินครั้งเดียว ลูกหนึ่งอะ ลูกเท่านี้ หกเหรียญ อืม หกดอลลาร์ ก็แพงอยู่นะ คิดมัน คิดเป็นเงินไทยยิ่งแพง สำหรับเงินที่นี่ก็ยังถือว่าแพงเนาะ ลูกต้องหกเหรียญอะ ตัวฝรั่งเองเขาไม่ซื้อกินนะ อืม ฝรั่งน้อยคนที่จะซื้อกินนั่นแน่นอนอ่ะ มันแพง คนที่ซื้อกินคือเอเชีย ฝรั่งส่วนมาก ส่วนมากนะ เราใช้คำว่าส่วนมากเลย ไม่กินนะ เพราะมันไม่ใช่ผลไม้ของที่นี่ มีแต่คนที่เขาเคยไปเที่ยวประเทศไทยมา เขากิน บางคนที่อยู่ที่นี่เขาก็กิน แต่ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทุกคน บางคนรู้จักเขาก็ไม่กิน <coughs> ซดน้ำต้มยำได้ อืม อืม ส้มตำกินไม่หมดหรอก บ้าบอตำซะเยอะเลย จะให้ตำนิดเดียวมันก็กระไรนะ เรากินไม่หมดเราใส่ตู้เย็นนะเราไม่ทิ้ง คิดว่ายังไงก็กินไม่หมด อืม หน่อไม้หวานต้ม หน่อไม้ก็ไม่ได้เยอะ ลูกค้ามัน อืม อืม หวานมาก อืม หนาว ฝนมันลงทั้งวันอ่ะ แล้วก็ลมด้วย ลมเข้าหน้าต่างมา เย็นมากเลย อืม อืม อิ่มแล้วอ่ะ กินได้สองคำเอง กินน้อยมา เดี๋ยวนี้กินอะไรไม่ค่อยได้เยอะ อืม กินยาไป ปากขมไปหมดเลย กินอะไรก็ไม่อร่อย เฮ้ย ขม ไม่ใช่อาหารขมนะ ปากขม เดี๋ยวเราจะพอแล้วเนี่ย กินอีกสองคำพอแล้ว อืม อืม จะไปกินต่อพรุ่งนี้ กินอะไรนะ ทีเนี้ย สองสามคำ ไม่รอดละ เพราะว่าเรายังไม่หายไม่หายไข้ดี อืม มันอร่อยอะ แต่ว่า ปากเรามันขมอะ ทำให้ไม่ enjoy